สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมนี่ส่งงานกับ Mazda BT-50 Pro นะครับเปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่นะครับผมก็จะติดเป็นวงแหวน BM Style นะครับคันนี้นะครับของเดิมนะครับ โคมเดิมลูกค้าครับผมเป็นหลอดฮาโลเจนมาครับผมลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับชุด bi-block LED B11 นะครับผม นี่เป็นโปรเจคเตอร์ของทางร้านเรานะครับผม เปิดไฟตามนะครับ นี่ครับ LED ครับผม โปรเจคเตอร์ของทางร้านเราครับเป็น Bi-LED ครับสูงต่ำในตัวครับผมไม่สูงครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแสงครับ หลังจากที่เราติดตั้งกันนะครับ นะครับผม กระลอกมังคมครับแสงเข้มนะครับผมขนาดกลางวันนะครับ ยังสว่างขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแสงครับผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่ท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาที่ทางเฟซบุ๊กนะครับ BT Premium Auto Xenon ในสาขาเลยครับโอเคครับ ขอบคุณครับ